ก็สวัสดียามแลงนะเจ้า วันนี้จะทำน้ำพริกกะปิแคบหมูนะเจ้า อุปกรณ์นะเจ้า หรือว่าวัตถุดิบนี่เจ้า อันนี้จะเป๋นแคบหมูนะเจ้า จริงๆ บางคนน่ะ เจ้าอื่นหรือว่าต้นตำรับเปิ้นทำก็จะทำแบบเจ้านะเจ้า ก็เหมือนกั๋น แต่ว่าเจ้ามักแคบหมู เจ้าก็จะเอาแคบหมูนะเจ้า ใส่ลงไปในโครกนะเจ้า ตำนะเจ้า หื้อละเอียดละเอียดนะเจ้า ส่วนอันนี้เป๋นกระเทียมเจ้า กระเทียมก็จะใส่ หรือว่าหอมขาวใส่แค่หัวเดียวปอนะเจ้า ใส่น้อยเดียวก็ปอแล้ว เพราะว่าบ่มักเจ้า แคบหมูมักก็ใส่เยอะๆ เนาะ บางคนนี่ก็ต๋ำใส่กุ้งแห้งเจ้า อันนี้คือพริกขี้หนูนะเจ้า เป๋นพริกขี้หนูสวนนะเจ้า เอาใส่ครกแล้วก็โขลกลงไป จื้อเปิ้นบอกน้ำพริกกะปิเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นกะปินะเจ้า กะปิอันนี้นี่เจ้าเอาไปห่อใบต๋องนะเจ้า แล้วก็ปิ้งนะเจ้า ปิ้งไฟมาเรียบร้อยนะเจ้า เพื่อเพิ่มความหอมนะเจ้า นี่เป๋นกะปินะเจ้า ส่วนตี้หันอันนี้คือน้ำต๋าลปี๊บนะเจ้า จะใส่ลงไปแล้วก็โขลกหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า